และในวันนี้เราก็มากางเต็นท์กันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไปนอนบนรถครั้งแรกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทริปนี้ก็สามวันสองคืนนะครับ ย้ายรถกัน เฮ้ย ตอนนี้เราก็ย้ายรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวน่าจะ กาง tarp ก่อนนะครับ ว่าทริปนี้มาเยอะ ชวนเพื่อนมา กางครั้งแรกแล้วก็กลัวเหงาเนาะ ก็มีเพื่อนอยู่ตรงนู้น นี่กำลังขนของอยู่ส่วนผมรับหน้าที่กาง tarp นะ ก็ครั้งนี้เรามากางกันที่ Bambusa นะครับ มาถึง กลุ่มแรกเลย เฮ้ยเดี๋ยวขอกาง tarp ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันหลังกาง tarp เสร็จ ตอนนี้เราก็กาง tarp เรียบร้อยแล้วนะ ก็ บรรยากาศใหญ่ นี่ ประมาณนี้นะครับ tarp ขนาด หกคูณห้าของ Sun and Star นะ เป็นทรงหกเหลี่ยม ก็ไม่รู้จะ work ไหมนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ก็เดี๋ยว ต่อไปก็น่าจะกางเต็นท์กันละ โอเค ก็ location เราตรงนี้ ปึ๊บ นี่ ก็เพื่อนเรามาหมดแล้วนะ มีห้าบ้านวันนี้ <laughs> กางเต็นท์กันแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ก็หลังจากที่ใช้เวลากางเต็นท์อยู่นานนะ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ทำอะไรบ้างกางเต็นท์นี่เต็นท์ของพวกเรานะ รีวิวเต็นท์นี่รีวิวเต็นท์ นี่นะครับ เต็นท์ของเราเนาะก็เป็น เต็นท์ยี่ห้อแมนฟ็อก รุ่น ห้า พี แล้วก็คุมด้วย tarp ของอะไรแมนฟ็อกเหมือนกัน ขนาด สี่จุดห้าคูณห้า นะ batwing ใหญ่มาก แล้วก็ประดับด้วยไฟนะครับ นี่ข้างในก็
มีคนนอนอยู่
sizing ก็ถ้ากางเตียงของเคชัวเนาะก็ได้สามเตียงปะ
สามเตียงใช่สามเตียง แบบไม่อึดอัดนะสามเตียง
เออ
มันห้าพีแล้วนอนสามคนกำลังสบาย
ก็สบายสบาย ใช่ ก็มีตัวละครนับสามคนวันนี้พามาด้วยกัน
นอนอยู่ <laughs> มันจะเปียก
ที่กางทับอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าขี้เกียจตากไฟชีตนานนะ แต่ว่าก็ คงไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก สุดท้ายก็ต้องตากอยู่ดีแหละ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดู แนะนำเพื่อนๆดีกว่า เออ ก่อนก่อนไปก็ อันนี้ก็เป็น tarp กลางเนาะที่กลางตั้งแต่แรก จุได้แบบกี่คนนะ สิบคนปะ
คน
เออ ตอนนี้มาเก้านะ ก็จุได้แบบสบายเลย เออ โอเค เดี๋ยวเราไปแนะนำหมู่บ้านของเราดีกว่า ตอนนี้นะครับ หมู่บ้านของเรานะ ก็มาทั้งหมดเก้าคนเนาะ ก็มีทั้งหมดห้าบ้านนะ บ้านหลังแรกนะครับ ก็บ้านบ้านเล็ก เขาเรียกบ้านอะไรนะ บ้านสเมิร์ต
บ้านตะเมิบ
บ้านสเมิร์ฟ นี่เจ้าของบ้านคนนี้ ฟิลมิ่ง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
นี่เสมอ
เป็นเต็นท์ของ
วิดาริโดซันชัย
วิดาริโดซันชัยใช่ไหม
ใช่
ขนาดข้างในรู้สึกจะ สองจุดหนึ่ง คูณ สองจุดหนึ่ง
อืมอืม
สูง
หนึ่งจุดสาม
เมตร หนึ่งจุดสาม เมตรเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นบ้านใหม่นะครับ เพิ่ง เพิ่งมาจอยทริปครั้งแรกนะครับ
มาครั้งแรก
บ้านถัดมา อ้าว เจ้าบ้านไปไหนล่ะ
นี่ เจ้าบ้านนูนกินมาม่า
เจ้าบ้านไปกินมาม่าอยู่ เดี๋ยวแนะนำให้ดู อันนี้ก็เป็นโคแมน อะไรนะ โดม สองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่าชาวบ้านเลย
สูงน่าจะเมตรแปดสิบเนาะ
อ่า ก็เป็นเต็นท์ของ ชายโสด ใช่ไหม
ใช่
ข้างในค่อนข้างกว้างนะ สองจุดเจ็ด เมตร คูณ สองจุดเจ็ด เมตร
อืมนอนคนเดียวนะ
แต่ว่านอนคนเดียวนะ ก็ใครสนใจก็ ก็ทักไปได้ ไม่ทิ้ง ไอ จี ให้ ยิง เออ ความสูงก็ หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม ยืนสบาย
น่าจะหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ข้างในนะ แต่ว่าตรงที่ตกท้องช้างก็ต่ำปกตินั่นแหละ
ใช่ใช่
ต่อไปบ้านที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม บ้านที่สาม นี่เจ้าของบ้านนะ ออนแอน ก็เป็นวิดาริโอ ซันชัยเหมือนกัน แต่ว่าบ้านนี้เขา request คุม tarp ขนาดเล็กนะ สองคูณสาม ของ กิ้งก่าทะเลทราย เอ้ยไม่ใช่หมาป่าทะเลทราย
หมาป่า
Desert Fox ประมาณนี้ นี้ก็ครั้งที่แล้วเคยไปด้วยกัน
อันนี้ครั้งที่สองนะ
เออ ครั้งที่สอง เพราะว่าจริงๆ จริงๆต้องนับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าครั้ง
ใช่
ครั้งก่อนหน้านี้เป็นครั้งซ้อม
ไปซ้อมไปซ้อม ใช่ กลัวกลางไม่ได้ไงก็เลยไปซ้อม
เออก็เลยซ้อมก่อน เพราะว่าก่อนที่เพื่อนจะมาเดี๋ยวแป๊กเนาะ
ใช่ มาบ้านสุดท้าย
แล้วก็บ้านสุดท้ายบ้าน บ้านของยูทูบเบอร์ชื่อดัง กำลังทำคอนเทนต์อยู่ อันนี้เป็นเต็นท์ ของสนามเดินป่านะ เป็นเทอร์เรส ไอ วี นี่นะ มีโลโก้ชัดเจน กำลังทำคอนเทนต์กันอยู่ นี่ข้างหน้ามีเทอร์เรสด้วย นี่คนนี้เจ้าของเต็นท์เจ้าบ้านเจ้าบ้าน คนนี้น้ำตาล นี่แล้วก็คนนี้พี่แท็ก เขามีช่อง YouTube ด้วย ก็ใครสนใจคอนเทนต์ก็ไปติดตามได้เดี๋ยวทิ้ง ช่องไว้ตรงนี้ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เราไปดูเจ้าของบ้านโคแมนดีกว่า เจ้าของบ้านโคแมนครับ ได้ข่าวว่าโสดใช่ไหมครับ
ครับ มาคนเดียวฮะ แต่เต็นท์นอนได้สี่คน
ก็สนใจทักมาได้
ครับผม Facebook ช่อใช้ช่อฟ้าครับ
หล่อใจดีสปอร์ต
ครับผม
พร้อมเปย์
ได้หมด
<laughs> โอเค ก็วันแรกที่มาถึงนะครับ ก็ตอนนี้เหมือนจะโดนต้อนรับ อาจจะโดนต้อนรับน้องนะ ด้วยฝน นี่ดำมาแต่ไกลเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันช่วงกลางคืนอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะโดนฝนกระหน่ำไหมนะ โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับต้องหลังจากที่เมื่อวานเนาะเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าฝนอาจจะตกนะตอนกลางคืนแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย <laughs> เนื่องจากใช้เวลากับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เป็นไงบ้าง
หนาวมากเลยเมื่อคืนอะ
อากาศดีเนาะ
อากาศดี
ใช่ ก็คิดว่าคือเมื่อคืนน่ะเหมือนมันจะตกนะ แต่ว่าสุดท้ายเมฆก็โดนลมพัดไป แล้วก็ไม่ตก ก็คิดว่าถ้าเมื่อคืนฝนตกก็อากาศน่าจะหนาวลงกว่านี้นิดนึงเนาะ
อืม
ตอนนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ยี่สิบแปดองศาละ พอถึงสักประมาณรู้สึกว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืนอ่ะ ก็ไม่ได้เปิดพัดลมแล้ว ปิดพัดลมเลย เพราะหนาว <laughs> อากาศดี ก็ ก็ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
อาหารเช้า
ไป
ตกไปเอาเนี่ยในกระเป๋าตัวนั้น
เป็นไงลำไหม
บอกว่ามีเงินสดได้ไง
ลำกะ <laughs> ตาเราชิมบ้าง
เก้าร้อย
อืม อร่อย อืมตอนนี้เพื่อนก็ตื่นหมดละ
บ่บ่เอาหันมานะจะทอถุงมือนะ
แต่วันนี้เรามีโปรแกรมอะไรต่อครับ
ปีกเดียวอ่ะ ไม่มีพักผ่อน <laughs> กินกินนอนนอน
อืมก็
เล่นน้ำเล่นน้ำ
แนะนำอ่ะอืม ก็ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงแล้วนะครับ ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยง ซึ่ง ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือ เมนูเดียว คือคอหมูย่าง ใช่ไหม
ได้แล้ว
ได้กินข้าวหรือยังนี่
กินกินแต่กลับไม่ได้กินข้าว
<laughs> แล้วก็มีตรงนู้น
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกินหมดแล้ว แล้วก็ลาบเห็ดนะ
อ่าลาบ
อร่อยมากครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆก็พากันไปเล่นน้ำกันหมดละกำลังทำคอนเทนต์ <laughs> ชายโสดนะฮะ ก็ก็ ส่วนผมก็ไม่ได้เล่นนะ เนื่องจากเป็นแผล อดเล่น ก็ดูเพื่อนๆเล่นไปพลางๆนะครับ รอตอนเย็นวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละ รอกินข้าวเย็น แล้วพักผ่อน โอ้ไปละ โอเปิลกลับมาก่อน <laughs> ก็ที่นี่นะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นน้ำนะ เขาก็จะมี เสื้อ ชูชีพ ให้นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เขา ก็ทุกพื้นที่นะ เขาจะมีตั้งให้หมดอย่างฝั่งนู้นก็ จะอยู่ตรงนู้น เนี่ยแถวๆนี้ เออ อันนี้คือเป็นกฎของที่นี่นะก็คือบังคับได้เอ้ยบังคับใส่นะ ถ้าใครที่จะเล่นน้ำนะครับ ก็ที่นี่ก็ เล่นด้วย นี่แพตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกแพหนึ่ง ปึ๊บ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากๆ ก็ถ้าสนใจก็ลองมา เที่ยวดู ส่วนคนนี้ก็ ทำทั้งวัน
เป็นแม่ครัวทั้งวัน
เป็นแม่ครัวทั้งวัน
วัน
ระหว่างนี้ก็ พักดูบรรยากาศเพื่อนๆเล่นน้ำรอนะ ผมก็ได้แต่เล่นอยู่บนฝั่ง เพราะว่าเป็นแขน เป็นแผลที่แขน
เปิดแล้วกาให้จะไหลเลย ลองไป
ตอนนี้ก็ได้เวลามื้อเย็นแล้วนะครับ ก็ กี้ก็
ละเปิดดาวบ่เจียต้องให้เมียดาวมะ
เริ่มเตรียมอาหารเนาะตอนนี้ก็ย่างหมูย่างไก่กันก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวอีกสักพักก็ ย่างอาหารทะเลต่อนะครับ ตอนนี้มาอีกแล้วนะ ลุ้นกันอีก เมื่อวานก็ลุ้นทีหนึ่งแล้วว่าฝนจะตกไหม มาอีกแล้ว มืดตึ๊บเลย เมฆมาแต่ไกลนะ ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะครับ แต่คิดว่า น่าจะเอาอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตอีกที น่าจะอยู่แหละ
โอ้ล้ำขนาดนักหนอกุ้งผ้าเนี่ย
กุ้งพามาเปิ่นก็ใจ ใจวิศวกรสามคนเหมือนกันเนาะรวมบางกรหนึ่งคน
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็ตามกฎที่พัก ก็ต้อง แยกย้ายพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ วัน สุดท้ายของทริปก็น่าจะ ไม่มีกิจกรรมอะไรแหละ หรือว่าพรุ่งนี้เช้ามีเมนูอะไร
พรุ่งนี้เช้าจะ ต้มโจ๊ก
โจ๊กอะไร โจ๊ก
โจ๊กหมู
หมู หมูหมด หมูสับหมด
หมูใส่ไข่
โจ๊กใส่ไข่
ครับ
<laughs> ก็วันนี้ก็ โดยรวมแล้ว
ง่วงแล้ว
สนุกพักผ่อนเต็มที่ดูเพื่อนเล่นน้ำ
ไม่อยากกลับเลยอะ
<laughs> อาทิตย์หน้าค่อยเริ่มใหม่ มาใหม่ ก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ของวันที่สามนะครับ เต็นท์เราก็ตื่นแล้ว เป็นไงบ้างเล่นโทรศัพท์สบายเลย
ตื่นแล้ว
เต็นท์ข้างๆก็เหมือนจะมีคนตื่นแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่ออกมากัน ชอบมากเลย เสียงธรรมชาติ ดังทั้งคืนเลย
จิ้งหรีดร้อง
เมื่อคืนก็มีเสียงตัวอะไรเนาะ
ดัง
ดังก็ไม่รู้หลังจากเพื่อนๆไปนอน
อืม
เหมือนมาอยู่ในป่า แต่ไม่ใช่ป่า เป็น healing การ healing ใช่ไหม
ครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะ ทยอยเก็บของบางอย่าง ในเต็นท์ แล้วก็ เตรียมตัวกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะเอ้ยยังหรอก เหลือกางกาวชีทให้แห้งนะครับ เอ้ย ก็เหลือกางไฟชีทให้แห้งนะแล้วก็ตัว inner เก็บเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราเอา ตัว tarp มาคลุมอีกทีหนึ่งนะก็เลยไม่โดนน้ำค้างนะครับ ถ้าเดี๋ยว น่าจะ กินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป กางเสาสำหรับตากผ้าต่อเนาะ เพราะว่า ดูจากระยะต้นไม้แล้วมันไม่พอให้เราขึง ก็เลยต้องใช้ เสาทาร์ปช่วยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึง ไหนดูซิมีอะไรให้กินบ้าง
โจ๊กวันนี้
ว้าว
เจียวไข่ต้วม
มีแต่ไข่
มีไส้กรอกด้วยใส่ไส้กรอก แล้วมีมะม่วงใหญ่ๆตี้กินแล้ว
นะของเตี้ย อ้าวเหรอ โอเคงั้นก็กินข้าวแป๊บนึง พอแล้ว
อืม
อืม
ได้ไหม
ได้แล้วโจ๊กขนอน
อืม
ก็ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะก็น่าจะ ทำที่ตากผ้านะครับเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกไม่มี ต้นไม้ไว้เกี่ยวเชือกมันไกลมาก ก็กางเสาเรียบร้อยแล้วแต่เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเป็นสามเสาแทน ตากเต็นท์ เต็นท์ที่แห้งเต็นท์แรกก็น่าจะเป็นเต็นท์นู่นแหละ <laughs> เต็นท์ที่สอง ก็จะมีเต็นท์ผมแล้วก็เต็นท์นู้นนะที่อยู่ในร่มก็ต้องอาศัยเต็นท์ที่แห้งก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเราเวลาอย่างเดียว เฮ้ยก็ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยนะแล้วก็ออกเดินทางมาแวะกินข้าวสักพักละก็ น่าจะเป็นการจบทริป เอ้ยทริปนี้แล้วเนาะ สำหรับสามวันสองคืนที่ Bambusa นะครับเป็นทริป
เพชรบุรี
อ่าเป็นทริปกางเต็นท์นับเป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะ
สม
เออเพราะว่าครั้งที่แล้วเป็นรอบซ้อม
สองสองอันนี้ออกจริงครั้งแรก
ก็ถือว่าเป็นไงบ้าง
สนุก
บรรยากาศดีเนาะห้องน้ำก็ทำดีมาก
บรรยากาศดีห้องน้ำเขาดี
แต่ว่าที่เราไม่ไม่ ไม่พยายามรีวิวให้เพราะว่าคือหนึ่งคือ กลัวจะไปรบกวนคนอื่นนั่นแหละแล้วก็สองก็คือคนอื่นก็คงจะรีวิวไว้เยอะละ
อ่าอ่า
ก็ลองดูจากช่องอื่นเอา แล้วก็ กางเต็นท์ครั้งนี้ก็
บอกเลยว่าท้องฟองมากกินเยอะมาก
เออกินเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่ากางและเก็บได้สะดวกคล่องมากขึ้น
เดี๋ยวเข้า นั่นก็
เออถามเพื่อนร่วมทริปดีกว่าเป็นไงบ้างตัวแทนหมู่บ้าน สำหรับทริปครั้งนี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
ล้อเล่นดีค่ะรู้สึกดีชาร์จแบตชีวิต
เอาก็ประมาณนี้แหละก็ไว้เจอกันทริปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้
อย่างอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าเฮ้ยเดือนในเดือนในเออ
เดือนในพฤษภาเนาะก็น่าจะเข้าฤดูฝนละ โอเคไปกันดีกว่า
กลับแล้วบ๊ายบาย